เปิดไฟปุ๊บแมลงก็บินมากวนใจทันที มาจบปัญหาด้วยวิธีไล่แมลงตอนกลางคืน ป้องกันไม่ให้แมลงบินมารบกวน หรือสร้างความรำคาญอีกต่อไป ไปรับชมกันเลยค่ะ ขอบคุณหากช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากเลยค่ะ 1. เปลี่ยนสีหลอดไฟ ความร้อนกับความสว่าง เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้แมลงมาเล่นไฟตอนกลางคืน เช่นหลอดไฟที่มีค่าวัตต์สูง มีสารเรืองแสง รวมถึงหลอดไฟสีขาว ดังนั้น การเปลี่ยนไปใช้หลอดไฟที่มีโทนสีเหลือง หรือหลอด LED เพราะค่าวัตต์ต่ำ ไม่มีรังสี UV และค่าความร้อนต่ำ ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้แมลงบินมารบกวนเวลาที่เปิดไฟในบ้าน 2. วางอ่างน้ำไว้ใต้หลอดไฟ โดยการใส่น้ำในภาชนะปากกว้างจนเกือบเต็ม จากนั้นนำไปวางไว้ใต้หลอดไฟ เวลาที่มีแมลงบินมารบกวน ผิวน้ำที่กระทบกับแสงไฟ ก็จะช่วยล่อให้แมลงบินตกลงไปในน้ำแทน 3. เปลี่ยนสีกระจกหน้าต่าง การติดฟิล์มกรองแสงที่กระจกหน้าต่าง หรือติดผ้าม่าน เพื่อลดแสงที่จะส่องออกไปทางหน้าต่าง จะทำให้บ้านสว่างน้อยลง เมื่อมองมาจากด้านนอก และทำให้แมลงบินเข้ามาเล่นไฟในบ้านลดลงตามไปด้วย 4. ไล่แมลงด้วยกลิ่นหอม โดยนำเทียนกลิ่นตะไคร้หอมมาจุด แล้วตั้งไว้ใกล้หน้าต่าง ประตู หรือมุมต่างๆในบ้าน ไม่เพียงไล่ยุงเท่านั้น แต่ยังป้องกันแมลงเข้ามาเล่นไฟได้อีกด้วย อีกหนึ่งวิธีคือนำกระเทียมที่ปอกเปลือกแล้ว ไปต้มในน้ำร้อนประมาณ 15 นาที แล้วเทใส่ขวดสเปรย์ แล้วนำไปพ่นใส่หลอดไฟ ทำติดต่อกันประมาณ 2-3 วัน เมื่อเปิดไฟ ความร้อนจากตัวหลอด ก็จะทำให้กลิ่นกระเทียมฟุ้งออกมา และทำให้แมลงหายไปเอง 5. เปิดไฟด้านนอกก่อนในบ้าน ก่อนเปิดไฟในบ้าน ให้เปิดไฟนอกบ้านก่อน เช่นไฟระเบียง ไฟหน้าประตู หรือไฟในสวน ประมาณ 10-15 นาที หรือหากมีแมลงเข้ามาในบ้าน ให้ปิดไฟในบ้านประมาณครึ่งชั่วโมง หากมืดเกินไป ให้ติดหลอดไฟไล่แมลงจำนวน 1-2 หลอดไว้ในบ้าน เมื่อเปิดหลอดไฟไล่แมลง ห้ามเปิดหลอดไฟอื่นร่วมด้วยเด็ดขาด ยกเว้นด้านนอกบ้าน เมื่อแมลงบินออกไปแล้ว ก็ค่อยปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อย 6. สเปรย์ไล่แมลงทำเอง นำน้ำมันที่สกัดจากเปลือกส้ม เทใส่ขวดสเปรย์ หรือหยดน้ำมันสะระแหน่ ประมาณ 2-3 หยด แล้วเทน้ำสบู่ตามลงไป ผสมให้เข้ากัน จากนั้นนำไปพ่นบริเวณที่แมลงเข้ามา เช่นประตู หน้าต่าง และใกล้ๆกับหลอดไฟ วิธีนี้ช่วยไล่แมลงออกจากบ้านได้เช่นกัน หรืออีกหนึ่งวิธีคือ ผสมน้ำสบู่กับน้ำเปล่า เทใส่ขวดสเปรย์ แล้วหยดน้ำยาล้างจานตามลงไป ประมาณ 2-3 หยด คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วฉีดใส่ฝูงแมลงโดยตรง 7. ทำกับดักกำจัดแมลง นำลังกระดาษมาตัดเป็นแผ่น แล้วพรมน้ำลงไปเล็กน้อย เพื่อให้มีกลิ่นกระดาษฟุ้งออกมา เพราะกลิ่นกระดาษลัง จะดึงดูดแมลงเข้าไปหา พร้อมกับติดเทปกาวสองหน้า ลงไปให้ทั่วแผ่น จากนั้นนำกับดักไปแขวนไว้บริเวณหลอดไฟ แล้วรอให้แมลงบินมาติดกับดัก อีกหนึ่งวิธีที่ง่ายที่สุด คือทาน้ำมันพืชให้ทั่วใบตอง แล้วนำไปแขวนบริเวณหลอดไฟ 8. ใช้ถุงพลาสติกหุ้มหลอดไฟ หากบ้านคุณใช้หลอดไฟกลม หรือหลอดไฟบับ ให้เอาน้ำมันพืชทาถุงพลาสติกให้ทั่ว แล้วนำไปหุ้มที่หลอดไฟได้ทันที